สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับวันผม MARK วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ซึ่งวันนี้ผมจะมา ใช้สูตรที่นิยมใช้กันมากๆในปัจจุบันนี้นะครับเป็นสูตรที่ทุกคนอาจจะรู้จัก และอาจจะเคยเล่นมาแล้วก็คือสูตรลากหัวนั่นเองครับ ซึ่งสูตรลากหัวนี้ก็คือ การจับปุ่มยิงเป้าให้ลากขึ้น เหมือนกับอะไรปกติ ซึ่งการลากหัวนี้ มันต้องมีการฝึกฝนหลายอย่าง เพราะฉะนั้น ผมจะไปเล่นให้ดูแล้วผมจะไปสอนทุกคนด้วยนะครับไปกันเลย วิธีการลากหัวนะครับแค่ทุกคนต้องตั้งค่าปุ่มตามผมตามนี้เลย แล้วทุกคนอาจจะลากได้แต่มีโอกาสลากได้ 50-50 นะครับแต่ว่า 50-50 นี่หมายความว่าไง 50 นี่หมายถึงแบบมีโอกาสลากขึ้นได้แบบ ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นแต่ อาจจะมีโอกาสลากขึ้นน้อยเพราะว่า นี่ครับผมตั้งค่าประมาณนี้เต็มร้อยหมดเลยมองรอบๆเต็มร้อยกล้อง Red Dot 100 scope 2 100 scope 4 100 scope AW ก็100หมดนะครับ ผมจะมาสอนการ ลากหัวนะครับ ซึ่งปืนที่ผมใช้นั่นก็คือปืนหนึ่งปืนที่หนึ่งก็คือปืน XM8 ปืนที่สองก็คือปืน XVD นะครับ นะ นี่ครับ เห็นไหมผมใช้สองปืนนี้ซึ่งแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือ นี่เลย นี่ครับผมใช้เจ้าพวกนี้ โอเคครับ ต่อไป ผมจะไม่ใช้กล่องยาครับผมจะเล่นปกติเลยไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ไม่นะเปิดหน้าเกมมาแล้วปุ๊บผมก็อยู่ในหน้าอย่างนี้ใช่ปะล่ะ เรื่องการลากหัวครับสำหรับผมก็จะลากขึ้นอย่างเดียวเลย สูตรลากหัวอื่นนะครับผมไม่ใช้ มันโดนคนอื่นเล่น XKX หัวไม่ติดนะทุกคน คิดดูครับผมนี่ไงครับผมลากผมหัวติดนะ ทุกคนเห็นไหมครับผมหัวติดผมไม่ใช้แอปนะครับผม ใช้ฝีมือล้วนๆเห็นไหมครับ แค่ทุกคนตั้งใจลากนะครับมันก็จะลากหัวขึ้นเอง เห็นไหมครับนี่ครับผมลากให้คุณดูนะครับเนี่ย คนจะโดน AK นะครับนี่AK ก็ลากได้แต่ต้องมีอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ แค่ทุกคนต้องมีอุปกรณ์อันนี้หนึ่งก็คือ เก็บเสียงเอาไว้แบบเอาไว้รอบสังหารศัตรูได้แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาไว้ ให้เราแบบได้ทำการ สังหารศัตรูได้แบบง่ายขึ้น ผมจะโดนยิงลูกซองลูกซองก็ลากได้ครับแต่ผมค่อยสอนทีหลัง ไม่ทัน การลากหัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกคนที่เคยลากหัวนะครับเพราะว่าทุกคนเขาต้องชำนาญ มันกับผมได้ชำนาญมากันหมดแล้วเนาะผมเนี่ยชำนาญมาแล้วเรื่องการลากหัว บางทีอาจจะลากไม่ติดบ้าง บางทีก็อาจจะลากไม่ติดบ้างแต่บางทีก็อาจจะลากติดบ้างเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นบ่อย ผมประมาณว่าผมจะเล่นน้อยหน่อยผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะครับ ABD ก็เคยลากติดนะครับแต่ว่ามันลากติดได้ยังไงปืนขนาดนี้มันลากได้ครับมันลากได้ทุกคนนี่ ทุกคนต้องเชื่อ ไม่เชื่อก็ได้ครับก็เรื่อง ผมพยายามจะลากผมจะใช้ปุ่มลากแบบ ผมจะพยายามลาก ให้มันติด ให้มากที่สุด ถึงแม้ก็คือ เวลาจะลากเนี่ยให้เราอยู่ห่างๆก็ได้อยู่ห่างๆนี่จะลากง่ายหน่อยเพราะว่ามันไกลไงครับ นี่ครับติดแล้ว คือมันจะลากประมาณนี้แหละครับ ทุกคนอาจจะรู้เนาะอาจจะรู้มาแล้วบางคนเนาะ โอ้ย โอ้ย ผมจะสอนสูตรที่ผมเคยใช้นะครับผมจะมีแค่ อาจจะสูตรน้อยหน่อยเนาะสูตรก็ไม่ได้มากอะไรหรอกสูตรที่หนึ่งก็คือ การลากหัวปกตินะครับผมใช้การลากหัวปกติเป็นสูตรหลัก นะลากหัวนะ ผมใช้สูตรลากหัวเป็นสูตรหลัก ทุกคนแบบจะรู้สึกว่าการลากหัวเป็นสิ่งที่เรื่องยากใช่ไหมครับ ทุกคนคิดผิดครับ อาจจะลากยากสำหรับคนอื่นแต่สำหรับผมมันง่าย ใช่เพราะว่าผมเป็นเคยลากหัวมาติดมานะ ผมแบบนี่ไงคือผมระดับโปรเลย ไม่ใช่โปรครับ คือไม่ใช่โปรนะ คือบางทีก็ตายบ้างอะไรเพราะขนาดลงแรงผมยังแรงตกเลยเนี่ย <laughs> เอ้ย M4 ทุกคนเนาะ โดนลูกซองยิงหัว ลากหัวเก่งจังเลยเนาะ แตกโอ้มันเกือบแตกกันทุกคน ที่ผมอัดคลิปนี้ว่ามันได้มาโชว์นะครับผมมา บอกว่าอะไรอะไรยังไงนะฮะ มาบอกว่าการจะลากหัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก สำหรับคนที่กำลังเพิ่งเล่นใหม่ๆต้องหัดทำบ่อยๆนะครับ แบบนี้แบบลากหัวก็ ติดอยู่บ้างแหละ บางทีก็ไม่ติดหรอกเพราะว่าการลากหัวมันไม่ใช่ มันเป็นการทำให้ตัวเองคิวฆ่าคนได้เร็วขึ้นเฉยๆ คือระยะประชิดเนี่ยถ้าเจอคนหัวผมจะเอาไม่ค่อยอยู่ เอามาระยะไกลนะฮะ SVD ผมจะเล่น SVD บ้างละ ผมต้องเล่น SVD ให้ได้นะครับทุกคน นี่คนนี้
จะบอกว่าจากประจานเกม แบบนี้เอานะ ไม่เลย เดี๋ยวไม่ชอบเลย กระโดดกระโดดต้องอยู่แบบนี้
เนาะ คนจะคิวผมบ่อยเพราะว่าผมนี่โหดเนาะ
เดี๋ยวนะคนมันอยู่แบบโค้งเนี่ย
ทุกคนมันก็แตกเลยเนี่ยโอ้โห ถือว่าผมโหดนะ
อย่างนี้เรา
เฮ้ย สถานการณ์ลมนี้ผมไม่ค่อยถนัดเพราะผมต้องมีลูกซองฮะ
คือถ้าผมเรียนอยู่แล้ว
คือจริงๆทุกคนก็อาจจะเล่นปืนอื่นได้เนาะโอ้ยโดนฆ่าบ่อยนะผมเนี่ย
ตาย
ผมต้องเล่น XM8 แล้วทุกคน
แล้วก็ลากเส้นไปด้วย
ผมไม่ไหวแล้ว
ได้ท่านคุณพูดยังไงเนี่ย
หัวไม่ติดครับไม่ติดโอ้ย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 โอ้โหทุกคนครับโอ้โหมันลุมผมอะ <laughs> โอ้โหทุกคน คิดดูผมขนาดตัวผมแค่นี้ยังมีอารมณ์ดีได้ ยังมีอารมณ์ได้ หัว ไม่ได้หัวดิ ไม่ใช่หัวดิ เฮ้ย มันเดียวอาจจะหัวติดทีเดียวเลยก็ได้ เพราะว่าผมเนี่ย จะเป็นคนที่เฮ้ย โอ้ อ๋อ ไม่ได้ลากหัวเลย ตกใจ <laughs> เออ โอ้หัวติดนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับผมหัวติดเนี่ยครั้งแรกเลย ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกหลายครั้งอยู่ ถือว่ามันเป็นการดี ที่เรา ทำให้หัวคนทำให้ปืนเราหัวติดทำ ใช่ คนมันเริ่มเยอะขึ้น อ้าวเสียงเห็นไหม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกินไปไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  โอ้ย โอ้ทุกคน หัวติด โอ้ทุกคนโดนยิงอ่ะนี่แหละสูตรนี้ที่ผมใช้ สูตรที่ผมใช้ หนึ่งก็คือลากหัวครับสองก็คือสับยิงสับ scope สับ scope เลยนะครับสูตรที่สามก็คือ สูตรโดดยิงเมื่อกี้ที่เขาใช้นะครับมีสามสูตรนี้ที่ผมใช้นะส่วน snap ยิงนี่ผมก็ใช้อยู่นะ ใช่ ชุดนะ แตก หัวแตกครับทุกคนโอ้โหเกิน คือโอ้โหลูกซองอ่ะ ลูกซองกับ SKS เนี่ย หัวแตก หัวแตกกันทุกคน หัวโอ้ ผมไม่น่ายืนนี่ให้เป็นป้อมไงของศัตรูเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นพวกใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไอ้โอ้ยิงนกเฉยเลย ยิงนกเฉยเลยทุกคน มายิงนกเฉยเลยเนี่ย มันไปยิงนกเฉยเลยเนี่ย
โอเค
ไหนดูสิ
อืม
เอ้ย โอ้ทุกคนลูกซองอ่ะ ผมเอาปืนระยะไกลไปเล่นอย่างนี้มันก็ไม่ได้เนาะ โอ้ โอ้ทุกคนเกิน
ดูมาเสียง
หัวแตก
พี่เลี้ยงมันเนี่ยเป็นแมวเลยนะ
หัวแตกครับทุกคน หัวแตกครับ
โหดที่หาย
แตก
ผมคิดที่ว่าฆ่าแมวมัน
สูตรที่ผมใช้ตลอดก็มีแค่นี้ครับ
เป็นอย่างที่ผม เหยียบเป็นทั่วไป อืม อ๋อบ้านเลย เขาออกมานอนหรือนอนอยู่ ไม่รู้
แตก
ชั่วโมงในการตัดต่อ 35 นาที ตัดต่อ20 ชั่วโมง
โอ้ลูกซอง1014
โอเค บนเป็น เปลี่ยนปกตินะครับด้านล่างเป็น time-lapse เขาเรียกว่า time-lapse เราก็เพิ่มไปอีก นี่แหละ แต่นี่ก็เท่เกิน ผมทำไม่ได้นะแบบนี้ โอเคมันจะเป็นยังไง
หัวแตก <laughs> โอ้อย่าอยู่นิ่งดิเพื่อน
เอาบทอีกแล้ว
แตก
มีอัพโหลด
โอ้ ทุกคน เกิน
มันก็เริ่มดีเดี๋ยว เราจะทำ มันเป็นทีออฟใช่ไหม แล้วห้องหน้าต่าง
เออคือ คิดดูเลยครับผม ลากได้ก็ดีนะ ที่ผมลากกว่านั้นก็บุญนะครับทุกคน
เออ เริ่มแล้ว
คุณก็สามารถฆ่า player ได้แบบ ครบถ้วน เออ
ผมนึกว่าบอสไม่ใช่แล้วนะครับ
เอ อ่ะเฮือแตกเลยทุกคน
นี่อะไร
สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ที่ทุกคนชอบนะครับให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน
ไม่ใช่วะอะไรวะ